สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง pom pam อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำสติกเกอร์แปะกันนะคะ ก็ถ้าเกิดใครไม่ทำตามเราก็คือไปใช้สูตรของตัวเองหรือว่าไปใช้สูตรในในโทรศัพท์อะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สูตรของเรานะ ของเรานะคะ จริงๆจะใช้เป็นวาดรูปแล้วก็มีเทปใสแปะแต่ว่าปัญหาก็คือเราไม่มีเทปใสนะคะเพื่อนๆก็เลยจะใช้เทปดำเราจะวาดแบบอันเล็กๆนะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีเทปดำนะคะ มีกระดาษก็คือใช้เป็นกระดาษปฏิทินนะคะ เพราะว่ามันไม่มีกระดาษ โอเคแล้วก็มีสี มีกาว ก็มีกรรไกรแล้วก็มีที่วาดนะคะ เดี๋ยวเราไปวาดรูปกันนะคะ อุ๊ย ตอนแรกนะคะ เราก็จะวาดรูปที่เราอยากวาดลงไปเลยนะคะ ที่เราอยากได้นะ เราจะวาดรูปหัวใจนะคะ นี่นะคะเป็นรูปหัวใจเสร็จแล้วก็มีเลยๆออกมาด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปตัดอันนี้ก็ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาระบายสีกันค่ะ เราจะใช้เป็นสีนี้นะคะ สีโปรดของเราเลย เดี๋ยวนี้ไม่ได้ตัดต่อคลิปนะคะ เดี๋ยวหาที่รองก่อนนะคะ ไม่งั้นมันจะวาดไม่ได้ อุ้ย วาดใหม่ โอ้ย ขออภัยด้วยนะคะ เว้เสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยสวยนะคะ แต่เรานะคะจะมาตัดกัน นี่นะคะเป็นรูปหัวใจ แต่เราก็จะมาตัดเทปรอ โอเคค่ะ แล้วก็จะกาวติดตรงสติกเกอร์ของเรานะคะ ที่เราวาดมา นี่ค่ะ แล้วเราก็แปะ แปะด้านที่มันไม่มีกาวนะคะ นี่ นี่นะคะ เป็นสติกเกอร์แล้วสามารถแปะได้นะ ไม่ค่อยสวยหรอก นี่ ก็สามารถแปะอะไรได้หลายอย่างนะคะ เราจะแปะสมุดกั้น อันนี้คือสมุดแม่ นี่ไม่หลุดด้วยนะคะ แต่ว่าปัญหากันน้ำไม่ได้นะคะ ก็คือเหมาะกับการใช้เทปใสมากกว่านะคะ งั้นเดี๋ยวเราขอลาขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย